เจริญพุทธด้วยเสียงกลอน เจริญพรด้วยเสียงธรรม สบายดีสุขีเจริญพรกับนำญาติโยมสาธุชนเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ครูบาก็สิได้มาเว้าเรื่องกลอนเนาะ นี่ละเนาะโบราณเพิ่นเว้าไว้ ชีวิตคนนับมื้อสั้น คืนวันนับมื้อเปลี่ยน ปีเดือนนับมื้อย้าย ความตายนับมื้อจน อายุคนนับมื้อจ่อ แสนสิงอสิขอขอไว้ก็บ่ฟัง ชีวิตเหมือนน้ำใบว่า อยู่เทิงใบบัว ดังคืองัวเฝ้าเดิน แก่ไปห่มคา อายุคนนับมื้อถอยหลัง นับมื้อสั้นไปหน้า คือนางสาวปางโคก ทางสิสุขทุกข์ให้ ทางไม่ส่องบ่เห็น หนีก็หนีบ่เว้น ไปก็ไปบ่มุม ก้มก็ก้มบ่ทน เป็นคนมีคนจนบ่หนีทนคือเก่าดอกโยมเอ๋ย บ่ว่าหนุ่มหรือเฒ่าบ่หนีทนดอกความตาย เชิญเด้อเชิญเด้อเจ้ามาทำบุญสร้างทำทานอย่าประมาท อย่าได้เมาในวัย อย่าใส่ใจในศาสตร์ อย่าประมาทในบุญ เอาพระพุทธเป็นที่ตั้ง เอาธัมโมเป็นที่พึ่ง เอาสังโฆเป็นที่ยึดไว้ จิตใจโยมนั้นให้ผ่องใส